ลองกดเลือกไปใส่
ตราบใดหมอลำยังคอยว่าโอ้ละนอ ลูกสาวแม่อีพ่อ คนนี้ยังมี
บ่ค่อยได้ใส่
ที่หมอ
JBL บ่มีเปิดแล้วบ่นะ
ตัวนี้บ่แม่น JBL ตัวนี้คนละอันเลย
เปิดเบิ่ง
เออ เปิดก่อน
สิเข้ามาบ่
นั่นดิ มันก็ดัง เข้าบ่
ปิดไมค์ก่อน
สวัสดีครับ นพพรชาแนลมาอีกแล้วครับ กี่เลือดออกกับมิตรสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่อยต้อย อ่อยต้อยครับ สวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับหนุ่มโจ ยมนินทร์ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะครับผม FC แฟนคลับศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิดสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ครับเป็นวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพักผ่อนของพ่อลูกนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางพ่อโจเอง ทางน้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับ เมื่อสักครู่ครับ นพพรชาแนลได้ให้เบิ่งคลิปต้นฉบับนะครับ จากพ่อเอกนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ เป็นคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งกำลังซ้อมเพลงอยู่นะครับ น่าจะเป็นชื่อเพลงผู้หญิงหัวใจอีสาน คนร้องต้นฉบับก็คือคุณต่ายอรทัยครับ นพพรชาแนลคิดว่านะครับ อันนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาด นพพรชาแนลขอกราบขอโทษขออภัยครับ นพพรชาแนลคิดว่าพรุ่งนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กับทีมงานนะครับ นำโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยครับ สิไปนมัสการนะครับ กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ ก็คือหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ อยู่ที่ทางอำเภอกาฬสินธุ์พุ้นล่ะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กะประมาณบ่าย 3 ครับ บ่าย 3 15.00 นาฬิกานะครับ กะนัดกันถึงวัดพระธาตุหมื่นหินเนาะ ของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ พอดีนพพรชาแนลเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อยู่ในช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ กำลังซ้อมเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานของคุณต่ายอรทัยอยู่ นพพรชาแนลคิดว่าน้องน่าจะนำเพลงนี้ไปร้องเพลงหรือรำถวายเสียง แด่หลวงปู่นะครับ ศิลาหรือเปล่านะครับ ซึ่งน้องเป็นเพลงช้าๆ นะครับ เป็นเพลงช้าๆ เป็นเพลงบ่งบอกถึงอีสานเนาะครับเนาะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ น้องน่าจะเตรียมเพลงนี้แหละครับ ไปรำถวายเสียง ไปร้องถวายเสียงหลวงปู่ศิลา สิริจันโทครับ กะคิดว่านะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยครับ กะคงไปรำถวายเสียง แล้วกะพูดคุยขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แก่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วกะ FC แฟนคลับนะครับ โดยการประสานงานนะครับ บอสโจ ยมนินทร์ ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กะประสานงานกับอาจารย์ลิงนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหา ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่มหาศิลานะครับ กะประสานงานกัน เห็นก่อนหน้านี้ เพราะกะเห็นเพิ่นวิดีโอคอลกันเนาะ กะบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีบุญนะครับ ได้ไปกราบไหว้นะครับ ทาง FC แฟนคลับกะรอติดตาม บ่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สด หรือว่าตามช่องทางต่างๆ นะครับ เดี๋ยวทางบอสโจ ยมนินทร์ แล้วก็หลายๆ ช่องก็คงให้ลงให้เฮานะครับ FC แฟนคลับที่อยู่ทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะครับเนาะ พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะมี FC แฟนคลับครับ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ศิลาอยู่แล้ว บวกกับเป็น FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของบอสโจ ยมนินทร์ FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง กะคงรอ พอทราบข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิไปกราบไหว้หลวงปู่ศิลา กะคงไปเตรียมต้อนรับ เพื่อไปรับพรเป็นสิริมงคลร่วมกัน แล้วก็ไปเจอน้องอุ๋งอิ๋ง เจอพ่อโจนะครับ พรุ่งนี้ครับทีมงาน JO1 ก็มีหลากหลายคนครับ ที่นามสกุล JO1 Official นี่ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิไปกับหลวงปู่ศิลาด้วย แล้วก็ไปถ่ายทำบรรยากาศในการพาทีมงานสาวน้อยเพชรแพงไปในครั้งนี้นะครับ ก็นำโดยท่านประธานน้อยนะครับ เพิ่นก็สิพาทีมงานไปนะครับ กะเป็นบุญใหญ่ครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะครับ เพิ่นก็เป็นพ่อลูกคู่บุญอยู่แล้วนะครับ พ่อโจ แม่นุช ทีมงานผู้บริหารนะครับ ย่าสุภาพนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอก แม่หน่อย ทีมงานรถตู้ รวมถึงศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ กะคงรวมตัวกันไปนะครับ กราบไหว้หลวงปู่ศิลา สิริจันโท เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ กะเรา FC แฟนคลับ พ่อๆ แม่ๆ กะ เฮากะอยู่ทางไกล เฮากะน้อมนะ ส่งกำลังใจแล้วก็นมัสการนะครับ หลวงปู่ผ่านทางออนไลน์เนาะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นทางช่องต่างๆ นะครับ ลงให้เฮาเบิ่งนะครับ กะถือว่าเป็นเรื่องที่ น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนี่ทำอยู่ประจำนะครับ เรื่องการทำบุญ เรื่องการเข้าวัดเข้าวานะครับ พ่อโจก็สิชวน FC แฟนคลับ ชวนลูกสาว ชวนทีมงานนี่ ล่าสุดก็คือถวายผ้าป่าวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ผ่านมาก็ร่วมสมทบทุนสร้างห้องน้ำวัดในตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ร่วมทำบุญนะครับ บอสโจ น้องอุ๋งอิ๋งก็สิมีกิจกรรมเกี่ยวกับสังคม เกี่ยวกับศาสนาอยู่ตลอดเวลานะครับ บ่ว่าสิเป็นกรณีก็ไปถวาย โทษทีครับ ไปเลี้ยงอาหารเด็กศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดขอนแก่น อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ และก็ทางน้องอุ๋งอิ๋งเองก็ใช้เวลาที่เป็นวันหยุดหรือเวลาว่างไปเลี้ยง ล่าสุดก็ไปมอบนะครับ นำเงินจากการประมูลตุ๊กตาที่ FC แฟนคลับเนี่ยครับ ร่วมประมูลตุ๊กตาเข้ามาทำบุญสมทบทุนนะครับ มอบให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษภูสิงห์นะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษ จำนวนเงิน 120,000 บาท น้องก็ไปมอบให้นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจการของศูนย์การศึกษาพิเศษภูสิงห์นะครับ หรือกรณีก็สิเห็นน้องนะครับ เดินสายทำบุญตามวัดต่างๆ ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ น้องมีเวลาว่างน้องก็สิทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ได้มาจากพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ รวมไปถึงตัวน้องเองนะครับ ผู้ที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจที่ชอบทำบุญทำทานเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเห็นคนเร่ร่อนอยู่ไส นอนอยู่หน้าเซเว่น นอนอยู่ตามสถานที่ใดต่างๆ น้องก็สิเอาของที่ตัวเองนี่แหละ ซื้อกินนี่แหละ ฟ้าวเอามาให้ หรือเอาเงินไปให้คนที่ร้องเพลงตามตลาดนัด น้องไม่เคยลืมคุณ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เคยลืมตัวเองว่าตัวเองมาจากจุดๆนั้นนะครับ ก็สิเห็นพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋งกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับ ก็จะชอบทำบุญอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากมีผู้นำหรือผู้บริหารที่เป็นตัวอย่าง รวมถึงน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ที่เป็นไอดอลของใครหลายๆคนครับ น้องก็พยายามทำชวน FC แฟนคลับร่วมทำบุญ บ่ว่าสิเป็นบุญกฐิน เห็นบ่ครับ ที่ผ่านมาก็ได้หลายล้านเลย เห็นบ่ครับ บุญกฐินใหญ่ที่วัดบ้านหนองคู วัดของน้องเองก็ร่วมสมทบทุนนะครับ น้องกับพ่อโจกับในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็จะชอบชวน FC แฟนคลับทำบุญอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่ะ ตกแลงมาครับ ตกแลงมาตอน 6 โมงแลงก็สิมีการปล่อยนะครับ สาวน้อยเดอะซีรีส์ EP ที่ 2 นะครับ หลังจากที่เฮาเบิ่ง EP ที่ 1 ไปแล้ว ก็ถือว่าติดมาแรงเลยนะครับ EP นี้ น่าจะแรงกว่าเดิม เพราะว่าเนื่องจากน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งนี่ร่วมแสดงด้วยนะครับ ตอนไปแจ้งความผู้ใหญ่บ้านว่าซั่น ขนาดปล่อยแค่ทีเซอร์ก็สิเป็นล้านคนแล้วครับ อยู่ในช่องหนุ่มโจเฮฮาพาสะเดิด ก็สิเป็น 500,000 คนเบิ่งแล้วนะครับ มื้ออื่นนะครับ ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เวลา 18.00 น. นะครับ ปล่อยสาวน้อยเดอะซีรีส์ EP 2 ลงออนแอร์ทั่วโลกนะครับ ส่วนวัน 4 ทุ่มครับ 22.00 มีมินิคอนเสิร์ตครับ อยู่ที่ร้านจงเจริญนะครับ เป็นมินิคอนเสิร์ตของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋งครับ ที่ร้านจงเจริญ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กะถือว่าพรุ่งนี้ก็ตารางงานกะแน่นเอียดเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ นพพรชาแนลก็เอาข่าวๆ อัปเดตของพ่อโจอุ๋งอิ๋งมาฝากนะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด นพพรก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ